ในปีมังกร สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับหลายคนเนี่ยมาถามผมนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะเสริมดวงนะครับสำหรับสายมูนะครับในการไปไหว้พระขอพรเนี่ยนอกจากเมืองไทยนะครับมีที่ไหนที่แนะนำบ้างนะครับประเภทแบบว่าไปมูได้ด้วยนะครับไปเที่ยวได้ด้วยนะครับไปกินนะครับไปช้อปปิ้งได้ด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากที่มาเก๊านะครับหลายคนเนี่ยชอบถามนะครับว่าเอ๊ะมามาเก๊าเนี่ยมาทำไมที่มาเก๊าเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณเนี่ยสามารถจะเรียกว่าได้พักโรงแรมที่หรูหรานะครับในราคาที่ถูกมากและอาหารมาเก๊าในปัจจุบันเนี่ยอร่อยมากๆนะครับมีอาหารให้เลือกมากมายหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับหรือการเดินทางนะครับใครจะไปมาเก๊าเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะต้องขึ้นเครื่องไปลงมาเก๊าอย่างเดียวหรือเปล่านะครับหรือสมัยก่อนอาจจะต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ต้องนั่งเรือข้ามกลับไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ไปมาเก๊าเนี่ยถ้าหากคุณลงฮ่องกงนะครับคุณสามารถขึ้นสะพานนะครับข้ามจากฮ่องกงเนี่ยไปมาเก๊าได้เลยนะครับนั่งรถเหมือนนั่งรถบัสเนี่ยข้ามไปได้เลยนะครับซึ่งสะดวกรวดเร็วมากนะครับจริงๆสะพานเนี่ยต่อยาวไปจนถึงจูไห่ด้วยซ้ำไปนะครับก็เป็นเรียกว่าทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวมาเก๊ากันนะครับและแน่นอนนะครับเรื่องที่ผมถนัดที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการไหว้พระขอพรนะครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมความปังให้กับชีวิตในปีมังกรนี้นะครับแนะนำสามวัดที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้าหากคุณได้มีโอกาสไปที่มาเก๊าครับวัดแรกนะครับก็คือวัดอาม่านะครับคือวัดอาม่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของมาเก๊าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่นะครับอายุแบบห้าร้อยกว่าปีนะครับถ้าเกิดใครไปที่วัดอาม่าเนี่ยจะเห็นข้างหน้าเนี่ยจะมีเสาสีน้ำตาลอยู่นะครับอันนั้นเนี่ยเป็นเครื่องหมายของยูเนสโกซึ่งบอกว่าที่เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณอยากจะไปขอพรนะครับกับองค์อาม่านะครับคือบางทีเนี่ยคนไทยอาจจะไปสับสนนะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะครับแต่ว่าที่มาเก๊าเนี่ยเขาเรียกว่าองค์อาม่าเราสามารถอธิษฐานขอพรได้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องของการเงินก็ดีนะครับและที่นี่เนี่ยก็นิยมนะครับบูชาองค์อาม่าเนี่ยนอกจากเรื่องของธูปเทียนแล้วนะครับก็จะมีการถวายเทียนที่เป็นลักษณะของรูปดอกบัวนะครับเพื่อเป็นการบูชาองค์อาม่านะครับเสร็จจากการขอพรในวัดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับนำธนบัตรของท่านเนี่ยนะครับไปขอโชคที่วัดอาม่านะครับเขาจะมีก้อนหินใหญ่ๆเลยนะครับที่เป็นรูปเรือสำเภานะครับเราสามารถนำธนบัตรเนี่ยไปรูปที่ก้อนหินนั้นแล้วก็นำแบงค์นั้นเนี่ยเก็บมาสู่ตัวเราเป็นเงินขวัญถุงได้นะครับอันนี้วัดแรกนะครับอีกหนึ่งวัดนั้นนะครับอันนี้เนี่ยชื่อว่าวัดเปากงจะเหมาะมากสำหรับเรื่องของการเสริมดวงโดยตรงนะครับไม่ว่าคุณจะปีชงหรือว่าไม่ชงก็ตามเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดเปากงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญเนี่ยอยู่สองจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือองค์เปากงหรือเปาบุ้นจิ้นที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับคนก็จะนิยมไปขอพรนะครับใครที่ถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายเอารัดเอาเปรียบนะครับถูกโกงนะครับก็ไป อธิษฐานขอพรนะครับกับองค์เปากงนะให้ชีวิตเราเนี่ยได้รับความยุติธรรมนะครับส่วนจุดที่สองนั้นนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญมากนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น original เลยนะครับสำหรับการขอพรในเรื่องของการแก้ปีชงหรือว่าการเสริมดวงชะตานะครับเพราะว่าในจุดนี้นะครับเขาจะมีองค์เทพที่เราเรียกว่าไทสวยเอี้ยะนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าเป็นเทพอะไรนะครับไทสวยเอี้ยะเนี่ยเป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการคุ้มครองดวงชะตาให้กับตัวเรานะครับแต่ละคนเนี่ยจะมีไทสวยเอี้ยะประจำตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราอยากจะเสริมดวงของเราเนี่ยเขาจะให้เอากระดาษนะครับซึ่งเป็นเหมือนกระดาษเงินกระดาษทองนะครับไปหนุนนะครับไว้ตรงใต้ฐานไทสวยเอี้ยะประจำปีเกิดของเรานะเหมือนกับเป็นการหนุนดวงของเราให้สูงขึ้นนะครับหรือใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นปีที่ชงหรือเป็นปีที่ปะทะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับคุณก็ควรจะไปขอพรกับไทสวยเอี้ยะประจำปีมังกรธาตุไม้นี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับให้เราเดินไปอธิษฐานนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยช่วยคุ้มครองดวงของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยให้เป็นปีที่ดีนะวัดนี้เนี่ยได้สองเรื่องเลยนะครับได้ทั้งเรื่องของความยุติธรรมและก็เรื่องของการเสริมดวงนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอยากจะขอพรกันเยอะเลยก็คือเรื่องของการงานนะครับการงานธุรกิจการค้ามีอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดที่ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็อยู่ในย่านเซเนโดสแควร์คือเป็นย่านช้อปปิ้งด้วยนะครับจริงๆอย่างวัดที่เป็นวัดเปากงเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับใกล้ๆกับประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับคือใครที่ไปถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยก็สามารถเดินลงมานะครับที่วัดเปากงได้นะครับส่วนในตัววัดที่เป็นวัดกวนไทยนะครับอันนี้เป็นวัดที่ผมชอบนะครับถือว่าเป็นวัดที่สำคัญนะครับหรือว่าในอีกหนึ่งชื่อเนี่ยเขาเรียกว่าวัดซามไกวุยกุลนะครับถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญนะครับแต่ถ้าภาษาคนไทยบ้านเราเนี่ยก็คือวัดกวนอูนั่นเองอ่านะครับองค์กวนอูเป็นเทพที่หลายคนรู้จักดีนะครับและที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมรดกโลกด้วยนะครับไปสังเกตดูหน้าวัดนะครับจะมีเสาของยูเนสโกอยู่นะครับจะบอกว่าที่นี่เป็น World Heritage นะครับและองค์กวนอูที่นี่เนี่ยจะเป็นปางแบบคลาสสิกเลยนะครับแบบโบราณดั้งเดิมนะครับใครอยากจะขอพรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับการค้าขายนะครับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับคุณสามารถไปขอพรนะครับที่วัดกวนไทยหรือวัดกวนอูแห่งนี้ได้นะครับและที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขาก็จะนิยมบูชานะครับอ่ะนอกจากธูปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีธูปที่คล้ายๆยากันยุงนะครับถ้าใครๆนึกภาพไม่ออกเขาเรียกว่าเป็นธูปเจดีย์นะครับก็สามารถที่จะเขียนชื่อนามสกุลของเราและคนในครอบครัวของเราเนี่ยจุดแล้วก็ถวายแขวนไว้ที่วัดนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับนี่ก็คือสามวัดหลักๆเลยนะครับใครที่ไปมาเก๊าต้องย้ำว่าตอนนี้เดินทางสะดวกมากนะครับแล้วก็มีโชว์มีนิทรรศการนะครับมีอีเวนต์กิจกรรมมากมายนะครับที่มาเก๊าเยอะมากนะครับรวมไปถึงเรื่องที่พลาดไม่ได้คือของกินครับ อาหารอร่อยจริงๆนะครับและวัดที่มาเก๊าเนี่ยจริงๆยังไม่จบแค่สามวัดนี้นะครับยังมีอีกหลายวัดนะครับแต่เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยวเกี่ยวกับเมืองมาเก๊าเพิ่มเติมนะครับคุณสามารถไปหาข้อมูลนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ที่ทาง Facebook นะครับของการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทยนะครับหรือลอง search ใน Google ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีขึ้นมาให้เห็นด้วยครับ